ทริคการสแกน Smart SYNC Cartridge ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน รู้หรือไม่ Smart SYNC Cartridge เป็นมากกว่าอะไหล่หัวตัดธรรมดาทั่วไป เพราะนอกจากเป็นอะไหล่ชิ้นเดียว ง่ายต่อการติดตั้ง สามารถเลือกรูปแบบการใช้งานได้ถึง สาม รูปแบบคือ Hand Machine และ Gouging แล้ว ยังมีชิปอัจฉริยะช่วยบันทึกข้อมูลการใช้งานได้อีกด้วย และวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสแกนกันนะครับ โดยอย่างแรกที่ต้องมีนะครับคือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มีตัวสแกน เอ็น เอฟ ซี จะเป็น Android หรือว่า iPhone ก็ได้ครับ อะไหล่หัวตัดที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีความชำรุดหรือบิดเบี้ยว และที่สำคัญที่สุดก็คือ Cartridge Reader นั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปคือดาวน์โหลดและติดตั้งแอป Hypertherm PowermaxSYNC Cartridge Reader บนสมาร์ทโฟนของคุณ ให้เปิด Google Play Store สำหรับ Android หรือ Apple Store สำหรับ iPhone หลังจากติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนำอะไหล่หัวตัดมาสวมกับ Cartridge Reader เปิดมาที่หน้าแรก กด Scan Now ต่อไปกด Start Scan และนำอะไหล่มาทาบกับบริเวณตัวอ่าน เอ็น เอฟ ซี ด้านหลังมือถือของท่าน เมื่อสแกนแล้วจะขึ้นหน้าต่างข้อมูลมา สามารถตั้งชื่อการสแกนได้ หลังจากนั้นกด Done หากสแกนแล้วจะสามารถดูข้อมูลได้ที่เมนู Record สามารถทราบข้อมูลที่สำคัญสำคัญได้หลายอย่าง เช่น ไอ ดี ประจำตัวอะไหล่ ชื่อหัวข้อการสแกนที่เราตั้งไว้ตอนแรก วันและเวลาที่ทำการสแกน ข้อมูลอะไหล่ จำนวนครั้งที่เริ่มปล่อยไฟออกมาจากหัวตัด จำนวนครั้งที่ไฟถูกปล่อยโดนชิ้นงาน เปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพการใช้งานหัวตัด ระยะเวลาในการใช้งานหัวตัด สถานะอายุการใช้งานของอะไหล่ Error Code ที่เกิดขึ้นกับอะไหล่ ในส่วนของข้อมูลนั้นยังสามารถส่งออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้อีกด้วย บอกได้เลยว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการนำข้อมูลไปใช้ต่อได้อย่างแน่นอนครับ